สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูภาณุพงศ์เหล็กเกตุนะครับในรายวิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูพงษ์เนี่ยก็จะมาสอนนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หกในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตและการจัดการกับอารมณ์และความเครียดใน อี พี หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับครูก็จะมาพูดอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตก็ประกอบไปด้วยสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิต และลักษณะอาการเบื้องต้นของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตนั่นเองนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับปัญหาสุขภาพจิตกันเลยนะครับ ปัญหาสุขภาพจิตนะครับสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิตเนี่ย ปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันจะเป็นภาวะทางจิตใจที่ค่อนข้างยุ่งยากและก็ซับซ้อนนะครับโดยสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกเป็นสองปัจจัยดังนี้นะครับปัจจัยแรกก็คือปัจจัยภายในตัวบุคคลนะครับซึ่งก็จะมีสาเหตุ ดังนี้นั่นเองนะครับสาเหตุแรกก็คือสาเหตุทางด้านร่างกายนะครับปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดจากทางร่างกายเกิดจากความเจ็บป่วยทางกายความพิการ หรือมีโรคเรื้อรังนะครับอาจทำให้บุคคลนั้นเนี่ยมีอารมณ์แปรปรวนเกิดความวิตกกังวลได้ความผิดปกติของต่อมไร้ท่อเช่นต่อมไทรอยด์เป็นพิษมีอาการหงุดหงิดกระวนกระวายนะครับมีความเครียดหรือซึมเศร้า รวมไปถึงอุบัติเหตุทางสมองเช่นล้มศีรษะฟาดพื้นทำให้เกิดความผิดปกติและความแปรปรวนนะครับของจิตได้นะครับนอกจากนี้แล้วก็ยัง มีพวกเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษต่างๆอีกด้วยนะครับเช่นสารเสพติดประเภทกัญชาเฮโรอีนแอมเฟตามีนหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของยาบ้านั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินหรือว่าไม่ได้เสพนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการแปรปรวนของจิตนะครับทำให้เขาเกิดอารมณ์หงุดหงิดนะครับทุรนทุรายประสาทหลอน รวมไปถึงเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือการทำงานหนักจนเกินกำลังของทุกๆวันนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดนอนไม่หลับ อ่อนเพลียจนเกิดอาการสับสนทำให้เกิดปฏิกิริยาทางจิตใจแล้วก็เป็นสาเหตุของโรคประสาทได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุทางด้านร่างกายนั่นเองนะครับเรามาดูสาเหตุที่สองเนาะก็คือสาเหตุทางจิตใจนะครับเนื่องจากจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยยังมีความต้องการโดยความต้องการดังกล่าวนะครับมันจะเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ดังทฤษฎีของมัสโลที่เขาได้จัดความต้องการของมนุษย์เนี่ยออกเป็นทั้งหมดห้าขั้นนั่นก็คือขั้นที่หนึ่งความต้องการด้านร่างกายนะครับขั้นที่สองความต้องการด้านความปลอดภัย ต้องการที่จะได้รับความคุ้มครองไม่ให้ได้รับอันตรายใดๆนะครับ ขั้นที่สาม ความต้องการได้รับความรักความอบอุ่นจากผู้อื่น ขั้นที่สี่ ความต้องการที่เขาจะมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ และขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้านะครับ ก็คือความต้องการที่เขาจะต้องการ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ โดยความต้องการทั้งห้าขั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นความต้องการ พื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยต้องการ และจะก้าวสู่ขั้นต่อไปนะครับ บางคนเนี่ยหากไม่ได้ความต้องการก็อาจ หากไม่ได้รับความต้องการตามที่เขาได้ตั้งไว้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความทุกข์นะครับ ความไม่สบายใจจนเป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิตได้นั่นเองนะครับ เรามาดูปัจจัยที่สองนะครับ ปัจจัยที่สองนั่นก็คือปัจจัยภายนอกตัวบุคคลนะครับ หนึ่งนั่นก็คือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับที่ไม่ราบรื่นนะครับ สอง ฐานะทางเศรษฐกิจ สาม การเรียนนะครับ สี่ ค่านิยมของสังคมและการเปลี่ยนแปลงค่านิยมทางวัฒนธรรมอย่างรวดเร็ว และห้านั่นก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนั่นเองนะครับ เรามาดูลักษณะอาการเบื้องต้นของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตกันนะครับนักเรียนสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยจะมีอาการที่ตนเนี่ยรู้สึกได้เองนะครับหรือแสดงอาการที่ผู้อื่นเนี่ยสังเกตได้นะครับแต่ตนเองเนี่ยไม่รู้ว่ามีปัญหาสุขภาพจิตได้แก่ อาการทางกายนะครับเขาก็จะมีอาการเจ็บป่วยทางกายเช่นมีความกังวลทำให้ระบบ หัวใจผิดปกติเกิดอาการใจสั่นเต้นแรงแสดงอาการหอบท้องอืดท้องเฟ้อมีความกังวลนะครับส่วนอาการทางจิตก็จะมีอาการแสดงออกหรือว่ามีพฤติกรรมได้แก่ ด้านความรู้สึกเนี่ยก็คือเขาจะรู้สึกไม่สบายใจน้อยใจไม่รักใครนะครับหลงตัวเองส่วนด้านความคิดเนี่ยก็จะทำให้เขาหมกมุ่นฟุ้งซ่านสับสน คิดมากหลงผิดประสาทหลอนหูแว่ว เบื่อชีวิตคิดอยากตายแล้วก็มีความคิดแปลกๆนะครับส่วนด้านอารมณ์ก็จะ เขาก็จะมีอารมณ์แบบรู้สึกซึมเศร้ากังวลอารมณ์อ่อนไหวง่ายเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับและด้านพฤติกรรมเนี่ยก็จะมีการแสดงออกแตกต่างจากปกติหรือในลักษณะที่สังคมไม่ยอมรับนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็จะเป็น ในเรื่องของสาเหตุนะครับของปัญของปัญหาสุขภาพจิตและก็ลักษณะอาการเบื้องต้นของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนนะครับกลับไปทบทวนเนื้อหา ใน บทเรียนนี้นะครับให้เราย้อนกลับไปทบทวนดูนะครับเดี๋ยวเรามาต่อในสัปดาห์หน้ากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ